สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดต ที่บ้านเด็กสามบุญนะคะ ที่บ้านเพื่อนนะคะ พวกเรารู้สึกไม่ดีนะคะ เพราะว่าช่างเล่นตัวนะคะ ช่างเล่นตัวแล้วก็ ไม่มาทำต่อให้นะคะ ก็เลยไปเร่งช่างว่าให้รีบมาทำเพราะว่า เราต้องการใช้พื้นที่ด่วนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยากดองงานไว้แบบนี้นะคะ เราอยากให้เด็กลงมาอยู่ข้างล่างมากๆ เพราะว่ามันร้อนมันร้อนมากนะคะ วันนี้พรุ่งนี้จะต้อง กำชับช่างว่าให้เสร็จนะคะ ให้เสร็จ ก็อย่างเงี้ยนะคะ ช่างหายาก แล้วบ้านนอกก็ ช่างก็เล่นตัวนะคะ นิสัยไม่ค่อยดีนะคะ ไม่โอเคเลยนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ก่อให้เสร็จก่อนตามอิฐที่มีนะคะแล้วงบประมาณมันมีเท่านี้ ตอนนี้นุกต้องการ ขอความเมตตากรงนะคะกรงให้เด็กสามบุญได้อยู่ข้างล่างก่อน ยังไงก็ช่างขอให้ก่อเสร็จแล้วให้เขาได้อยู่ข้างล่างก่อน โดยที่จะอยู่ในกรง ก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมีงบประมาณมาทำเป็นคอก ให้เด็กได้วิ่งสบายๆได้นะคะ เราทำตามงบประมาณนะคะ ขอความเมตตาด้วยนะคะ ให้เด็กสามบุญได้มาอยู่ข้างล่าง มีกรงอยู่ข้างล่าง แล้วกลางคืนเพื่อนจะเอาน้องขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นห่วงลูกเขาให้ไปนอนข้างบนกลางคืนมันไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็ ใครจะเมตตาน้องนุกก็ขอกราบขอบคุณล่วงหน้านะคะ แต่กลับมาที่บ้านบ้างนะคะ บัวขาว เด็ก <laughs> นายบัวขาว นายบัวขาวเขานอนพักผ่อนนะคะว่าเขาเป็นรปภเฝ้ายามบริเวณหน้าบ้านกลางคืนนะคะ แล้วก็ให้อาหารเด็กๆเมื่อเช้ากรงนี้เด็กๆกรงนี้จะมี 13 ตัวนะคะกรงนี้จะมี 13 ตัว เหลืออีก 6 ตัวที่กำลังจะเป็นสาวที่ต้องทำหมัน ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการติดสัดแต่อย่างใดนะคะและอีก 6 ตัวคือ น้ำตาลน้ำหวานน้ำอ้อยมะขาม มะนาว ส้มโอ อันนี้กรงนี้ก็คือ ทำหมันหมดแล้วค่ะ ตัวผู้จะเหลือแต่ชบาแล้วก็ เสือน้อย เสือน้อยยังไม่ถึงอายุยังไม่ถึงชบาก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ไม่ค่อยร้องติดสัดเท่าไหร่ อันนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นสาวแล้วเนี่ยคนนี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะทำหมันแล้วเนี่ยหน้าตาก็ไม่เหมือนแมวเลยเนี่ย นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ